สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับพบกันใน Inside รัฐสภานะครับวันนี้เช้าวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอยู่กับผมครับต้นณรงค์ฤทธิ์คิดเห็น เจ็ดโมงครึ่งไปจนถึง แปดโมงเช้าเช่นเคยนะครับทางวิทยุรัฐสภา เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์พื้นที่กรุงเทพปริมณฑลพร้อมกับอีกสิบสี่เครือข่ายในส่วนภูมิภาคครับระบบ เอ เอ็ม ติดตามรับฟังกันครับ เอ เอ็ม คลื่นความถี่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ครับนอกจากนี้กดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมผ่านทางแฟนเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาพิมพ์ค้นหาง่ายๆด้วยภาษาไทยเนี่ยนะครับหรือว่าจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TPchannel ที พี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล ไว้คู่สมาร์ทโฟนนะครับโดยช่วงนี้ใกล้ๆกับสถานการณ์การเลือกตั้งแล้วนะครับนับถอยหลังกันก็จะมีข่าวคราวเกาะติดการเลือกตั้งสื่อสภาของเราทั้งวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภานำเสนอข้อมูลไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในช่วงสถานการณ์การเลือกตั้งก็โหลดแอปพลิเคชันหรือว่าจะดูกันชมกันติดตามข้อมูลข่าวสารกันผ่านทางเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท TPchannel ดอท โอ อาร์ จี ก็เป็นช่องทางที่จะติดต่อแล้วก็ใช้ในการค้นหาข้อมูลข่าวสารช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปดูนิดนึงพูดถึงการเลือกตั้งนะพานับถอยหลังเลยนะครับเวลาสดๆร้อนๆขณะนี้ที่ออกอากาศกันอยู่นะครับเหลือเวลาอีกสิบสองวันยี่สิบห้านาทีกับอีกยี่สิบหกวินาทีนับกันแบบนี้เลยนะครับนับถอยหลังกันอีกไม่กี่วันเราก็จะไปเลือกตั้งกันแล้วแล้วก็คนไหนที่ลงทะเบียนนะครับมีชื่อในการเลือกตั้งล่วงหน้าเจ็ดพฤษภาคมก็ไปทำหน้าที่ของท่านด้วยนะครับทุกสิทธิ์ทุกเสียงสำคัญหมดแต่วันนี้ครับพาไปดูโพลนิดนึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายแล้วนะครับไปเช็คกันหน่อยนะเห็นบอกว่ามีการเก็บข้อมูลจากทางสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยบอกว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวจริงจะเป็นใครใครมาใครยืนหนึ่งนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับไปพูดคุยกับทางผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายครับได้รับเกียรติจากทางรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนพรศรียากูลตอนนี้อาจารย์ธนพรอยู่ในสายกับพวกเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณณรงค์ฤทธิ์ครับมีอะไรให้รับใช้ยามเช้าครับ
ครับอาจารย์ โอ้โหขอบพระคุณครับอาจารย์วันนี้มาคุยกันเช้านิดนึง
ครับดีครับ
เรียกว่าแทบจะโทรไปปลุกอาจารย์เลยนะแต่ว่ามันเป็นเรื่อง
ดีครับ ได้เลยครับยินดีอย่างยิ่งครับ
เป็นเรื่องร้อนๆครับอาจารย์เพราะว่าอีกสักประมาณสิบสองวันนับจากนี้ไปเนี่ยนะครับจะเข้าสู่การเลือกตั้งจริงจังแล้ว
ครับ ครับ ใช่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  ครับ
ถามตรงๆเลยครับอาจารย์จากข้อมูลที่เป็นการเก็บวิเคราะห์ข้อมูลโพลมาเนี่ยอาจารย์ครับตอนนี้ใครมาใครตัวจริงใครยืนหนึ่งครับอาจารย์ช่วงโค้งสุดท้ายฮะ
ครับ ครับ ฮะตอนนี้ณณณวันนี้นะครับจากการสำรวจของสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ต้องยอมรับนะครับว่าก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยยืนหนึ่งก็ยังเป็นของคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ อืมอืมฮึอืมฮึ
นะครับ แล้วก็มีคุณพิธาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า กำลังบี้เข้ามา
อ่าเบียดขึ้นมาเลยนะอาจารย์นะ
นะครับ
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าพร้อมแซงพร้อมแซง
พร้อมแซงด้วยนะ
นะครับพร้อมแซง
โอ้โห
นะครับ ครับสำหรับบางบางโพลเนี่ยนะครับก็อาจจะแซงแล้วนะครับแต่ว่าข้อมูลที่ของสมาคมรัฐศาสตร์ไปเก็บมาเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
จริงๆก็คือสอดคล้องต้องกันก็คือว่าแบบหายใจรดต้นคอ
อืม <laughs> ขี่ขี่กันอยู่ขี่ขี่กันอยู่
นะครับ พร้อมแซงได้พร้อมแซงได้ทุกวินาที
อ่าอาจารย์แล้วตอนที่ไปเก็บเนี่ยที่เรามาโอเคใครเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ก็ไล่เรียงกันไปใช่ไหมอาจารย์
นะครับ ครับ
เก็บกันยังไงบ้าง
ครับใช่ครับ
อ่ารายละเอียดเป็นยังไงฮะ
ครับผมจะเรียนอย่างนี้นะครับมันมีโชคนิดนึงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่า
อ่าฮะ
ตอนที่เราเก็บข้อมูลเนี่ยเราเก็บในช่วงวันที่สิบแปดถึงยี่สิบแปดเมษายนนะครับ
โอ้
คือความตั้งใจในตอนที่เก็บเนี่ย ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยก็คิดว่าทุกคนก็อยู่ในในบรรยากาศวันหยุด
ครับ อือฮึ
ใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าเอาวันช่วงหลังสงกรานต์มันน่าจะดีกว่า
ครับ ครับ
นะครับคราวนี้ก็มีโชคนิดเดียวฮะโชคก็คือว่าคุณพิธาเนี่ยประกาศมีลุงไม่มีเราพอดี
ยังไงฮะ โอ้โหอาจารย์
นะครับ อันนี้เป็นโชคจริงๆนะคุณณรงค์ฤทธิ์คือคือ
<laughs> เป็นโชคยังไงเนี่ยอืม
เอ้ามันโชคเนี่ยเพราะว่าพอวันที่พอเราเริ่มสำรวจวันที่สิบแปดใช่ไหมครับพอวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยคุณพิธาประกาศเนี่ย
ครับ อือฮึ
นะครับหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดมาเนี่ยคุณณรงค์ฤทธิ์ก็จะเห็นว่ากระแสของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเรียกกระฉูดเลยอ่ะ
อ่าขึ้นมานะขึ้นมาเออ
ถูกครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษาเนี่ยอันนี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับ
ครับ
คือหมายความว่าก่อนหน้านี้พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็ใช้ประโยชน์จากเวทีดีเบตใช้การสื่อโซเชียลอะไรเนี่ยคือเขาใช้ประโยชน์ตรงนี้เต็มที่อยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ ครับ
ใช่ไหมครับ เวทีดีเบตเนี่ยนะครับก็โดดเด่นนะครับก็คนก็กล่าวขานกันนะครับแล้วก็พูดถึงกันเยอะแต่ว่ามันมาขึ้นแบบ
อือฮึ อือฮึ
ถึงจุดที่มันเป็นจุดเปลี่ยนนะครับของการขึ้นสูงขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีลุงไม่มีเรา
ครับ อ่าฮะ อ่า
นะครับแล้วก็มาตอกย้ำด้วย ช่วงของการประกาศ รถแมพในการเข้ามาบริหารประเทศ
ครับ ครับ
สองสองจุดนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าทำให้คะแนนของพรรคก้าวไกลแล้วก็คุณพิธาเนี่ยเขาเรียกว่ากระโดดขึ้นมาเลย
อือฮึ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า
ครับ
ก้าวข้ามความขัดแย้งของพลเอกประวิตรหรือว่าลุงป้อม
เป็นยังไงฮะ
นะครับหลายคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะลุงป้อมก็ดูแบบ ตัวนะครับก็ดูแต่งตัวเป็นวัยรุ่นนะครับมีการ
อือฮึ อือฮึ
วิดีโอคอลคุยกับคนกลุ่มต่างๆ
ครับ
ตอนนั้นผู้คนก็งงว่าเอ๊ะลุงป้อมแกแกทำไปทำไมวะ
อืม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 
นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับในการสำรวจของสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยก็ชัดเจนว่าคะแนนลุงป้อมเนี่ยก็กระเตื้องขึ้นจริงๆนะครับแล้ว
เห็นอะไรฮะอ่า โอ้
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับอะไรครับก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราเคยติดตามข่าวเนี่ยนะครับ Google เนี่ยนะครับ
ครับ
เว็บที่เราใช้สืบค้นอะไรต่างๆเนี่ย
<chuckles> ครับอาจารย์
Google เนี่ยก็เคยเอาสถิติเอามาให้ดูว่าในช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับยอดคำสืบค้นใน Google เนี่ยนะครับอันดับหนึ่งก็เพื่อพรรคเพื่อไทย
อืม
อันดับสองก็พรรคก้าวไกลใช่ไหมครับอันดับสามนี่เป็นพรรคพลังประชารัฐ
ครับ โอ้ น่าสนใจน่าสนใจ
นะครับ เพราะ แสดงว่าการปลุกโซเชียลของลุงป้อมเนี่ยนะครับโอเคแหละแม้ว่าคะแนนน่ะยังห่างจากคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณพิธาเยอะแต่แต่ก็ถือว่าได้ผล
ครับ อืม
นะครับในมุมของพรรคพลังประชารัฐ
ครับ ครับ อาจารย์ครับ
อย่างน้อยที่สุดอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคะแนนก็ก็เริ่มที่จะเหนือลุงตู่นะครับ
อ่า ยังไงฮะ อื ม มัน มันมีผลนะ แล้วช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยสำคัญ อันนี้เป็นแคนดิเดตนายกที่เราคุยกันเนาะ
ใช่ครับ
เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ใช่ครับ
นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นบัญชีรายชื่ออาจารย์
ถูกต้องครับครับ
โผ โผหรือว่าโพลใกล้เคียงกันไหม
บัญชีราย บัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับก็เช่นเดียวกันครับก็คือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มาถึงนาทีนี้ก็ต้องบอกว่าพร้อมที่จะเบียดแซงได้ทุกเวลา
อืม ครับ อ่า
นะครับคือต้องยอมรับว่า
อืม
ไกลเนี่ยนะครับผมก็ขออนุญาตเรียนว่า ทุกคนก็เห็นนะ
อืม
นะครับว่าจุดยืนที่ชัดเจนนะครับแล้วก็
ครับ
วิธีการทำงานการเมืองที่ดูแล้วไม่มีเล่ห์เหลี่ยม
อืม
นะครับไม่มีแง่มุมไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีวาระแอบแฝง
ครับ
นะครับมันก็เป็นแล้วก็คุณสมบัติของแล้วก็ให้ความสำคัญกับการสื่อสารในในทุกช่องทาง นะครับอย่างเราจะเห็นได้ว่าอย่าว่าแต่เวทีดีเบตเลยครับ
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยพยายามจะสื่อสารเช่นอะไรครับมีการเอาเก้าอี้อยู่หนึ่งตัวใช่ไหมครับใช้โทรโข่งไปยืนปราศัยตามสี่แยก
อืม อ่า เป็นแบบนั้น อืม
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ได้ได้ภาพลักษณ์นะครับของพรรคที่อ่าอ่ามองให้เห็นว่าตั้งตั้งใจอยากจะเข้ามาทำงานแต่อาจจะทุนรอนก็อาจจะไม่มากพอแต่ใจสู้
อืม อ๋อ เป็นแบบนั้นไปครับ
นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับเวทีดีเบตซึ่งเวทีพวกนี้ครับจัดฟรีครับแล้วพรรคก้าวไกลก็ใช้โอกาสที่จัดฟรีเนี่ยนะครับก็ใช้ก็ใช้ประโยชน์จากเวทีดีเบตแต่ละสื่อแต่ละสำนักกันอย่างเต็มที่
อืม ครับ อ่าที่เราที่เราอ่า
นะครับเพราะนั้น สสบัญชีรายชื่อวันนี้ก็ต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลก็พร้อมแซงพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันครับ
อืม อาจารย์ที่เราย้ำกันเนี่ย เดี๋ยวคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเข้าใจ เอ๊ะ ทำไมเราพูดแต่พรรคเดียว แต่จริงๆแล้วคือ ด้วยความมาแรงใช่ไหมอาจารย์
ครับ
เราก็เลยต้องมา มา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 ย้ำกันตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ มันเป็นแนวโน้มครับมันเป็นแนวโน้ม
อ่า เป็นแนวโน้มนะ
นะครับครับ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทำความเข้าใจกันทีนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
นอกจากเรื่องของคนเรื่องของพรรคแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับ
มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่จากการที่เราสำรวจเก็บโพลมาเนี่ย
ครับ ครับ
เขา
ครับ
ตัดสินใจที่จะเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยเหตุผลอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับ ได้ครับผมขออนุญาตมาที่แบ่งเขตนิดเดียวครับแต่สำหรับแบ่งเขตเนี่ยก็ต้อง
ครับอาจารย์
ก็ต้องยอมรับครับว่าช่วงห่างของก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยพรรคก้าวไกลก็คงจะ ไม่จี้ติดเหมือนปาร์ตี้ลิสต์
อ๋อ
นะครับเพราะว่าระบบเขตเนี่ยพรรคพรรคเพื่อไทยก็จะมีฐานมวลชนแล้วก็มี
ฮะ อืม
มีการจัดตั้งมีแฟนคลับนะครับมีความเชี่ยวชาญมากกว่าพรรคก้าวไกล
ครับ อืมอือฮึ ๆ
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงห่างเนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลก็ก็คงจะต้องอ่าก็ยังอ่าพรรคเพื่อไทยก็ยังก็ยังรักษาระยะห่างกับก้าวไกล
อืม
นะครับ แต่ว่าการที่การที่ รักษาระยะห่างแบบนี้แล้วก็มีก้าวไกลมาคอยตัดแต้มนะครับในเขตพื้นที่เขตเมืองเนี่ยมันก็จะทำให้เป้าหมายการแลนสไลด์เนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคอยู่พอสมควร
ครับ อะฮะ อืมอือฮึ
นะครับ คราวนี้เรามาดูปัจจัยนะครับ
ครับอาจารย์
ในข้อค้นพบของของการสำรวจครั้งนี้นะครับผมแยกเป็นสองอย่างนะครับ
ครับ
หนึ่งก็คือว่าการตัดสินใจระบบบัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับ พี่น้องประชาชนก็จะให้ความสำคัญกับนโยบายของพรรคเป็นอันดับที่หนึ่ง
อืม เป็นหลักอยู่แล้วครับครับ
นะครับ แล้วก็อันที่สองนี่น่าสนใจมากครับก็คือให้ความสนใจกับจุดยืนทางประชาธิปไตย
ครับ โอ้
นะครับซึ่งเรื่องนี้ผมต้องเรียนว่าเป็นครั้งแรกของประเทศนะครับที่มีการสำรวจ
อะฮะ
นะครับปัจจัยที่ชาวบ้านใช้ตัดสินใจในการที่จะไปกาบัตรเนี่ยนะครับแล้วปรากฏว่าจุดยืนทางประชาธิปไตยเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญลำดับสอง
อือฮึ ครับ อืม คือผลมันมาแบบนี้อะเนาะ ครับก็เป็นความชัดเจนอืม
ก่อนหน้านี้ไม่มีครับนะครับก่อนก่อนหน้านี้ผมพูดตรงๆนะ
ครับอาจารย์ครับ
เราก็จะบอกว่านโยบายพรรคเนี่ยโอเคทุกคนคุ้นชินมาตั้งแต่ปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ่าแล้วก็เรื่องของอะไรครับเรื่องผลประโยชน์เรื่องเครือข่ายเรื่องหัวคะแนนอะไรต่างๆปรากฏว่า
อา เอ่อเรื่องคนอีกอา
ในรอบนี้นะครับเรื่องผลประโยชน์เรื่องเครือข่ายเรื่อง เรื่องหัวคะแนนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็นปัจจัยที่มีผลน้อยมาก
ครับ อืม
นะครับไม่ไม่ได้บอกว่าไม่มีผลแต่มีผลน้อยในส่วนของระบบบัญชีรายชื่อ
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะครับแต่จุดยืนทางประทางประชาธิปไตยเนี่ยขึ้นมาอย่างโดดเด่นเลย
ครับ
นะครับ คราวนี้มาที่ระบบเขตนะครับ
อะฮะ
ระบบเขตก็เช่นเดียวกันครับก็คือว่านโยบายพรรคมาเป็นลำดับหนึ่ง
ครับ
ลำดับที่สองก็คือจุดยืนทางประชาธิปไตย
อืม เหมือนกัน
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในยุคพศนี้ต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์หรือเขตเนี่ยต้องการเห็นจุดยืนทาง
อือฮึ จุดยืนเนาะอืม
ทางประชาธิปไตยของพรรคการเมือง
ครับ ครับอาจารย์
นะครับ
อะฮะ
แล้วก็เช่นเดียวกันครับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเรื่องเครือข่ายความสัมพันธ์ทางเครือญาติอะไรต่างๆเนี่ยก็มีผลน้อย
เป็นยังไงครับ? มารองไปอีกอืม
นะครับ ครับ
ครับอาจารย์
คราวนี้ผมขออนุญาตมาอีกนิดเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ที่มันน่าสนใจสุดๆนะครับก็คือว่า
ตรงไหนครับอาจารย์ครับ อะฮะ
อย่างนี้ครับ ทั้งระบบบัญชีรายชื่อทั้งระบบเขตเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือว่าเรื่องจุดยืนของมาตราหนึ่งหนึ่งสองของพรรค
อื้อฮือ อย่างงั้นเลยนะ
นะครับคำว่าจุดยืนก็คือว่าจะจะจะแก้ไขหรือไม่แก้ไขนะครับคือมันต้องมีจุดยืน
อืม อืม
ในเรื่องนี้ นะครับผมผม ผมผมสนใจก็เพราะว่าอย่างนี้ครับว่า
อะฮะ
เอ่อเราพบว่านะครับในการให้ความสำคัญนะครับของของเรื่องนี้นะครับผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยนะครับให้ความสำคัญในหัวข้อนี้นะครับ ถึงประมาณถึง สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับหรือหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า
ครับอาจารย์
คนจากคนที่เราถามทั้งหมด สองพันแปดร้อย กว่าคน
ครับอาจารย์ครับ
นะครับซึ่งซึ่งถือว่าเยอะ
อืมเกือบครึ่งเกือบอืม
นะครับ ครับส่วนอันที่สองก็คือว่าเรื่องของโอกาสที่จะได้ร่วมรัฐบาล
ครับ
นะครับพูดง่ายๆคือว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับถึง หนึ่งพันหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนจาก สองพันแปดร้อย
อืม
กว่าคนหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับอาจารย์
นะครับก็แสดงว่าการลงคะแนนของพี่น้องเราเนี่ยนะครับปัจจัยที่ที่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับนอกเหนือจากเรื่องจุดยืนประชาธิปไตยแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังค้นพบว่าเรื่อง จุดยืนเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็
อือฮึ
โอกาสในการที่จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ครับครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัย สำหรับ ปรากฏการณ์ทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
ครับอาจารย์ผมถามอาจารย์ลึกไปเลยกว่านี้นะเพราะว่ามันน่าจะต้องเข้มข้นขึ้นแล้วครับอาจารย์ครับโค้งสุดท้ายแบบนี้อาจารย์คิดว่าแต่ละพรรคเขาจะมีหมัดเด็ดอะไรมากไปกว่านี้
ได้เลยครับ ใช่ครับ
กว่าที่โพลเราสำรวจเจอไหมอาจารย์ครับ
ผมคิดว่ากรอบใหญ่ๆเนี่ยมันคงจะไม่หลุดจากจากโพลที่เราสำรวจเจอ
อือฮึ
นะครับแต่ว่าเทคนิคนะครับหรือการใช้การเขาเรียกว่าใช้การตลาดใช้การสื่อสารด้วยเทคนิค
ครับ
ตอกย้ำนะครับ ลูกเล่นในบางอย่างนะครับหรือว่าจุดเด่นในบางอย่างเนี่ยก็คงจะต้องเกิดขึ้น
อือฮึ อืม
นะครับเช่นเราจะเห็นว่าคุณแพทองธาร หลังจากได้รับข่าวดีแล้วเนี่ยนะครับก็มีการประกาศข่าวให้แฟนคลับรู้เลยว่าอีก
ครับ
เจ็ดแปด วันก็จะมาพบปะแฟนคลับของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะนั้นมันก็เห็นเลยว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณอของพรรคเพื่อไทยก็คือคุณอุ๊งอิ๊งก็ต้อง
อือฮึ
ก็ต้องออกมาเดินนำในฐานะแคนดิเดตนายกเพื่อตอกย้ำแลนด์สไลด์
อือฮึ อา
ใช่ไหมครับ
ครับ
ขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นแรงไม่มีตกของ ของคุณพิธา ใช่ไหมฮะก็ทุกเวทีดีเบต
ครับ
คุณพิธาก็ไป
อา
ทุกเวที
อือฮึ
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับของผู้อาวุโสเช่นลุงตู่ลุงป้อม
ครับ
นะครับลุงหนู
อะฮะ
นะครับลุงจุรินทร์ลุงชวนก็คืออะไรครับเน้นเจาะเข้าไปที่เขต
อืม อืมลงพื้นที่กัน
เราจะเห็นได้ว่าทั้ง สี่ห้า ท่านที่ผมเอ่ยนามไปเนี่ยนะครับเน้นไปที่สสระบบเขต
ครับ
นะครับก็คือลงพื้นที่ลงพื้นที่ให้หนัก
อืม อือฮึอือฮึ
นะครับไปพบปะพี่น้องให้กว้างขวางที่สุดเพื่อที่จะ เอาสสเขต เข้ามาให้ได้มากที่สุดเพราะสสเขตสี่ร้อยสสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อย
ครับ อาครับ
นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีความต่างแล้วที่สำคัญนะครับ
อื ม
ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราก็ต้องบอกว่า มีบุคคลสำคัญของพรรคก็คือเจ้าของพรรคเนี่ยนายกทักษิณเนี่ยนะครับก็ประกาศแล้วว่าพร้อมกลับบ้าน
อืม ส่งสัญญาณนะ อืม อืมอาจารย์
นะครับ
หลายๆคนผมเคยคุยกับอาจารย์ด้วยในรายการเปลี่ยนมุมคิดคุณผู้ฟังคุณผู้ชมถ้าดูช่องสิบไปดูย้อนหลังกัน
ครับ ครับ ครับ
ในแฟนเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาได้
ครับ
อาจารย์บอกว่าก่อนหน้านี้เราประเมินแบบนี้ครับอาจารย์
ครับ
ว่าการจับมือกัน ก่อนหน้านี้
ครับ
มันก็ชัดมาระดับหนึ่งแล้วว่าคนนั้นคนนี้ไม่เอากันไม่อยู่
ครับ ครับ
ร่วมกันน่ะ
ครับ
ยิ่งอาจารย์บอกวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ยิ่งชัด
ครับ
แต่
ใช่ครับ
ณวันนั้นย้อนกลับไปนิดนึงอาจารย์บอกว่ามันอาจจะมีเกมล้มเกม
ครับ
อยู่
ครับ
อาจารย์คิดอาจารย์คิดว่ายังเหมือนเดิมไหมหรือเปลี่ยนไปแล้ว
อ่า อ๋อ ยังเหมือนเดิมครับ
อ๋อยังเหมือนเดิมอะฮะ
คือ คือมันอย่างนี้ฮะคุณณรงค์ฤทธิ์ครับคือประเด็นเนี่ยนะครับการเติบโตของพรรคก้าวไกลเนี่ย
อ่าครับ
พูดตรงๆก็คือมันไปลดแต้ม
อืม
อ่ะโทษโทษมัน แหมใช้คำว่าลดแต้มเดี๋ยวพรรคเพื่อไทยจะเสียกำลังใจเอาว่ามันมีผลกระทบต่อเป้าหมายของพรรคเพื่อไทย
<laughs> ครับครับครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีวิธีการหลักๆอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือว่าการต่อสู้กับพรรคก้าวไกลเนี่ยเพื่อให้พรรคตัวเองเนี่ยชนะพรรคก้าวไกลไอ้ส่วนนั้นเนี่ยเขาก็ทำอยู่แล้ว
อืม อือฮึ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนที่สองสิ่งที่เขาต้องทำก็คือว่าก็ต้องไปดึงคะแนนเขตนะครับจากพรรคที่เป็นคู่แข่งซึ่งเขตแข็งแกร่งอย่างภูมิใจไทยหรือว่าพลังประชารัฐเอามาเติม
ครับ
ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในทางการเมืองเนี่ยนะครับการต่อสู้ในสนามเลือกตั้งเนี่ยก็ต่อสู้ไป
อือฮึ
นะครับแต่มันก็มีการคิดเขาเรียกว่าคิดคิดแนวทางต่างๆหลังการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับวางแผนเอาไว้ นะครับเพราะจนถึงวันนี้นะครับผมเรียนนะครับว่าทุกพรรคเนี่ยนะครับเขาใช้ระบบโพลเหมือนๆกันหมด
<laughs> ครับอาจารย์ครับ
นะครับแล้วก็แต่ละพรรคเนี่ยก็จะมีการคาดการณ์ตัวเลขของพรรคตัวเองที่จะได้
อือฮึ ครับ
แล้วเมื่อมีการคาดการณ์ กำหนดแนวทางนะครับในการที่จะ เดินเกมต่อไปหลังการเลือกตั้ง นะครับซึ่งวันนี้ผมต้องเรียนว่าพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เขาเป็นพรรคใหญ่นะครับแล้วก็ มีความมุ่งมั่นที่จะต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ในรอบนี้
ครับ
พูดตรงๆเนี่ยเขาก็ต้องคิดแนวทางไว้หลายๆแนวทาง
อืม
นะครับทั้งแนวทางซึ่งอาจจะเป็นอะไรครับ ความฝันความอยากเห็นของผู้คนเช่น
อืมอืม อืม
ก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกันใช่ไหมครับรวมถึงแนวทางอื่นๆนะครับเช่น
อ่าครับ อ่าฮะ
จับมือกับพลังประชารัฐ
อืม
นะครับหรือว่าการสิ่งเหล่านี้เนี่ยพรรคการเมืองเขาต้องคิดหมดครับและยิ่งพรรคใหญ่อย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขายิ่งต้องคิดทุกทางครับผม
อืม ครับ โอ้ อ่ะอันนี้อันนี้เราคุยกันแบบในความเป็นจริงแล้วก็ในเกมการเมืองด้วยนะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
อาจารย์
ครับ
ถ้าเราไปดูเนี่ยอย่างอาจารย์บอกว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยเขาจะมีโพลของเขานะบางคนก็บอกว่าเนี่ยมาแน่สามร้อยกว่าที่นั่งร้อยกว่าที่นั่ง
ครับ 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 ครับ
อาจารย์เอาจริงๆนะคุยกันแบบอาจจะติดขำนิดนึงพอมาคำนวณเนี่ยที่นั่งสสเกินกว่าที่สภามีนะอาจารย์นะ
ครับ
<laughs> อันนี้เขาประเมินกันยังไงเนี่ย
อ่าใช่ครับใช่ ใช่ครับคือคือทุกพรรคเนี่ยครับเขาก็ต้องอ่ากับเขาก็ต้องมีการวัดคะแนนนิยมของเขาเนาะ
ครับ อืม
คือผมพูดตรงๆนะคุณณรงค์ฤทธิ์ก็คือว่าการที่เขาต้องทำโพลเนี่ยนะครับคะแนนนิยมเนี่ยก็เป็นเป้าหมายหลักแต่
ครับ
การ เขาเรียกว่าการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ
อือฮึ ครับ
นะครับพูดตรงๆนะก็คือว่าเขตไหนสู้ไม่ได้
อืม
ก็จะได้ไม่สู้
อืม เห็นกันชัด
เขตไหนที่สู้ได้ก็จะต้องสู้
ๆ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยแปลกใจว่าเมื่อเอาตัวเลขของแต่ละโพลของพรรคมาบวกกันเนี่ยก็ดูเหมือนจะเกินห้าร้อยนะครับแต่
ครับอาจารย์
เราต้องอย่าลืมว่าโพลของแต่ละพรรคเนี่ยนะครับมันก็จะมีการ จัดนะครับเลยว่าอ้าวใครเกรดอ่ะ ขอโทษนะครับใครคือคนอ่าที่อ่าเกรด
อือฮึ
เอ อ้าว
อืม
นะครับคือสู้ได้แล้วก็ชนะแน่นะครับก็ใช้ทรัพยากรอีกแบบนึง
อื ม ครับ
อ่าเกรด บี นะครับถ้าเกิดจะสู้ได้นะครับอาจจะต้องใช้ทรัพยากรกันแบบไหน
อา
นะครับคือโพลของพรรคเนี่ยเขาใช้มาเพื่อการบริหารจัดการ
ไว้วางหมากเนาะอ่าผมใช้ผมผมใช้คำแบบนี้
ทรัพยากรในการสนับสนุนการเลือกตั้งด้วย
วางหมาก เหมือนวางหมากเกมการเมืองอะนะ
ใช่ถูกครับ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชม
เขาไม่ได้ใช้เพื่อวัดเรตติ้งหรือว่าอ่าวัดอ่าเขาเรียกกระแสสังคมเพียงอย่างเดียว
อา ครับ ครับ
นะครับ
อาจารย์แล้วอย่างนี้วัฒนธรรมการเมืองหรือการตัดสินใจของโพลก็ตาม
ครับ
คนที่อยู่ในเมืองกรุงกับคนต่างจังหวัดเนี่ยมันมีบริบทที่เหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ คือเราเราเราต้องยอมรับครับว่าแม้ว่าในพศนี้นะครับ การให้บริการสาธารณะของรัฐเนี่ยนะครับมันก็กว้างขวางขึ้น
ครับ
นะครับสภาพเศรษฐกิจสังคมก็มีเปลี่ยนแปลงไปสภาพความเป็นเมืองก็เติบโตขึ้น
อ่าฮะ
นะครับแต่เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าการเข้าถึงบริการของรัฐในบางอย่างครับมันก็ต้องการ ผู้ประสานงานผู้อำนวยความสะดวก
อืม อ่าฮะ
นะครับเอาอย่างง่ายๆเลยเนาะ
ครับ
สมมุติว่า อยากจะเข้า โรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อ่า
นะครับ ใครสักคนหนึ่งสามารถที่ทำให้ญาติของเราได้มีเตียงในโรงพยาบาลจังหวัดที่เจอคุณหมอมารักษาญาติของเราได้เนี่ย
อืม อือฮึ อ่า
นะครับไอ้ระบบอย่างเนี้ยมันยังมีอยู่เพราะว่าการ การให้บริการของเราแม้จะครอบคลุมเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับแต่ก็ยังถือว่ามันมีบางจุดที่มันจะยังจะต้องการ เสริมเติมเต็มต่อไป
อืม
นะครับซึ่งจุดตรงนี้แหละครับมันก็ยังเป็นพื้นที่ทำงานของเครือข่ายที่เราเรียกว่าบ้านใหญ่
ครับ
นะครับในการที่จะเป็นโซ่ข้อกลางในการจะนำชาวบ้าน พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการของรัฐ
อือฮึ
นะครับรวมรวมถึงเข้าถึงเครือข่ายนะครับอำนาจอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับปัจจัยในเรื่องของการความผูกพันนะครับของระบบบ้านใหญ่ความผูกพันในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ครับ ครับ
ดูแลกันเนี่ยนะครับมันก็ยังมีผลอยู่นะครับในหลายพื้นที่
อืม อื ม
นะครับเราจะไปตัดทิ้งทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ได้หมายว่า
อืม ครับอาจารย์ครับ
ความสัมพันธ์แบบนี้มันจะเป็นหลักเพราะอะไรครับเพราะลูกหลานของคนเหล่านี้เนี่ยก็เข้าก็ย้ายถิ่นในการทำงานพวกเราก็เห็นหลายๆคนก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพ
อืม อืม
หลายๆคนก็ไปทำงานในเมืองอุตสาหกรรมใหญ่ๆใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเมื่อลักษณะการทำงานของลูกหลานเปลี่ยนนะครับอิทธิพลของลูกหลานในฐานะผู้หารายได้ แล้วก็สภาพเศรษฐกิจและสังคมที่ลูกหลานมาทำงานเนี่ยนะครับมันก็เติบโตไปอีกแบบหนึ่งนะครับอิทธิพลของลูกหลานในการที่จะเข้าไปชี้นำโทษนะครับที่จะเข้าไปชักจูง
อืม
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ในชนบทเนี่ยนะครับคล้อยตามเนี่ยมันก็มีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้น นะครับ
อาอาจารย์พอฮะครับครับอาเชิญเชิญอาจารย์ต่อฮะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะบอกว่าเครือข่ายการทำงานแบบเก่าเนี่ยก็ยังทำงานได้ขณะเดียวกันการเมืองที่เป็นรูปแบบใหม่ๆก็จะขยายตัวกว้างขวางเพิ่มเพิ่มมากขึ้นครับ
อืม ครับอาจารย์เมื่อสักครู่มีคำหนึ่งก็คือคนรุ่นใหม่หรือ
ครับ
generation ใหม่น่าสนใจตรงนี้อาจารย์ถ้าเราเทียบกับความเป็นคนรุ่นใหม่กับ
ครับ ครับ ครับ
อุดมการณ์และ character ของพรรคการเมืองอาจารย์คิดว่ามีผลมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ครับ
character พรรคกับการเลือกตั้งครั้งนี้
คือ ฮะ แน่นอนครับ <coughs> คือวันนี้เนี่ยโพลทุกสำนักนะครับแล้วก็ไม่ใช่ของอ่าไม่ใช่สำนัก อ่าสมาคมรัฐศาสตร์เกษตรด้วยนะครับทุกทุกสำนักเนี่ยก็คงชี้ตรงกันว่า
ครับ
แฟนคลับของพรรค อย่างก้าวไกลเนี่ยก็คงเป็น gen เป็น generation C หรือว่า Z เนี่ยนะครับก็อายุก็คือคนรุ่นหนุ่มรุ่นรุ่นสาวนะครับแล้วก็ก็ยังก็ส่วนใหญ่ก็เริ่มต้นทำงานนะครับแล้วก็เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาใช่ไหมครับ
อืม ครับ อ่าครับ
ส่วนแฟนคลับของลุงตู่ก็แน่นอนก็เป็นคนที่ ผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
อืม
ในชีวิต ใช่ไหมครับแฟนคลับของลุงป้อมก็จะใกล้เคียงกับลุงตู่
อืม ใกล้เคียงกันครับ
นะครับใช่ขณะเดียวกันแฟนคลับของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็จะเป็น Generation X ซึ่งเคยผ่านประสบการณ์วัยหนุ่มสาวในวัยทำงานเนี่ยในช่วงปี สี่สี่ สมัยพรรคไทยรักไทย
อืม อืมอืม
นะครับวันนี้ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับก็ขึ้นมาเป็นคนรุ่นกลาง
อืมวัยกลางคน
นะครับคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยครับผม
อืมอืมโอ้ชัดเจนอีกพรรคหนึ่งนะอาจารย์ของคุณอนุทินเป็นยังไงฮะ
ครับ อ๋อของคุณของคุณอนุทินเนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับของพรรคเพื่อไทย
Generation อ๋อมา
นะครับก็คือทั้งสองพรรคเนี่ยนะครับมีความเขาเรียกว่า
เดียวกันอืม
เรียกว่ามีประสบการณ์ในการเลือกตั้ง ระดับเขต
target ใกล้เคียงกันเนาะอาจารย์เนาะถ้าเราประเมินแบบนี้ใช่ไหมครับ
สูง ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะนั้นผมถึงเรียนไงครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเสียแต้มให้กับพรรคก้าวไกลเนี่ยแต้มที่จะเอาคืนมาเนี่ยนะครับจะต้องไปเอาคืนจากพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคลุงป้อมพลังประชารัฐนะครับเพราะ character ใกล้เคียงกันครับ
โอ้ อืม อืม ครับ ครับอาจารย์วันนี้ชัดเจนมากเราได้เห็นทิศทางที่นับถอยหลังกันไม่กี่วันแล้วขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับให้ข้อมูลชัดๆกันใน
ครับผม ครับ
Inside รัฐสภาครับ
ได้ครับยินดีมากเลยครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเป็นไงฮะเราคุยกันวันนี้เป็นเกือบแหมบอกจะบอกโค้งสุดท้ายก็ยังไม่ใช่นะพออีกตั้งสิบกว่าวันเดี๋ยวคงต้องไปดูครับเจ็ดวัน สามวันวันหนึ่ง นะก่อนการเลือกตั้งจะเกิดอะไรขึ้นหรือจะมีอะไรมาให้เราได้หวือหวาในเรื่องของเส้นทางการเดินเข้าสภา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือเปล่าก็อย่าคลาดสายตาแล้วก็การติดตามฝากไว้ด้วยนะครับทั้งวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภานี่ก็คือ Inside รัฐสภาที่เป็นประเด็นการเลือกตั้งวันนี้มาคุยกันนะครับผ่านพ้นกันไปกับทางข้อมูลจากทางผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนพรศรียากูลนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมยังพอมีเวลาประมาณหนึ่งนาทีทิ้งท้ายข่าวนิดนึงเรื่องของบัตรเลือกตั้งนะเขาก็มีการคุมเข้มกันเห็นบอกเมื่อวานนะครับกระจายกันไปแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมอย่างดีเลยมันก็มีเรื่องของกระแสเกิดขึ้นนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกกต.เขาก็ทำงานกันเข้มข้นหนักแหละเพราะฉะนั้นในส่วนของเราคนที่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งล่วงหน้าเจ็ดพฤษภาคมอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยส่วนวันเลือกตั้งจริงสิบสี่พฤษภาคมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันทั้งหมดนี้คือ Inside รัฐสภานะครับติดตามรายการได้พรุ่งนี้ครับ เจ็ดโมงครึ่งจนถึง แปดโมงเช้าเช้านี้ผมต้นณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ